โอ
เค one two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา ATLAS สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทั้งเจ็ดคนเนาะเดี๋ยวเราพูดถึงงานวันนี้นิดนึงนักสำรวจได้มากับเวียดเจ็ตแล้วก็ โรงหนัง
ครับ
ก็เหมือนเป็นหนึ่งในแผนที่ใหม่ของ ATLAS คือได้มาโชว์ในโรงหนัง
เออ
เรียกได้ว่า
ตรงธีม
ตรงธีมนักสำรวจ
ตรงธีม
ใช่ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับที่ทางเวียดเจ็ต เอ็นดูพวกเรานะครับผมแล้วก็จะบอกว่าโรงข้างในเราไปสัมผัสมาแล้ว
ใช่
ก็จะบอกว่านุ่มและสบาย
ใช่
บริการดีมากนะครับผม
ของกินอร่อย
มีปรับเบาะเท้าวางเท้าเอนหลังได้หมดเลยครับ
ใช่
ใช่เอนแบบ
เอนแบบเอนนอนอ่ะ
เอนนอนได้เลยครับผม
อันนี้เราได้เข้าไปสำรวจเรียบร้อยแล้ว ชอบโซนไหนเป็นพิเศษ ตรงไหนเป็นพิเศษบ้าง
อ่า
เริ่มจากผมก่อน ก็ต้องเป็นโซนที่นั่งดูหนังอยู่แล้วครับ เพราะเราเนี่ยชอบดูหนังมากๆอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีโซนที่ดูประจำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นกลางกลางกลางๆหน่อย ถัดไปซ้ายนิดๆเพิ่มมาหลังหน่อยๆประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาไหนเอาไหน
ผมชอบโซฟา
ชอบโซฟา
ไม่รู้ดิผมนั่งแล้วมันนิ่มอะครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ นั่งดูหนังได้สบายอะไรเงี้ย ผมก็เลยชอบโซฟา
ของผมเป็นองค์ประกอบนอกแล้วกันเพราะคนพูดข้างในแล้วผมชอบห้องน้ำ
เฮ้ย
ห้องน้ำ
ใหญ่มาก
ผมเข้าไปผมรู้สึกว่าโอ้โห ดีกว่าห้องน้ำตัวเองอีกคือห้องน้ำดีมาก คือมีผ้า มีทุกอย่างแบบครบครันมากก็คือบริการระดับแบบหรูสุดๆครับผม
เกี่ยวกับห้องน้ำที่จะชอบอยู่แล้ว
ครับ
อะไรพี่ภูมิหรือเปล่า
ผมชอบเราครับ ใช่แค่รู้สึกว่าแบบเหมือนมีอะไรบริการให้เราเยอะดี มีของกินให้เยอะดี แล้วก็ระหว่างที่รอแบบรอหนัง
ใช่
รอหนังฉายแล้วรอหนังเริ่มเราสามารถไปแบบนั่งนั้นได้
สมมติแบบมาดูหนังกับเพื่อนแล้วแบบเพื่อนมาสายอะไรอย่างงี้ก็รอเพื่อนได้
ใช่เพื่อเวลารอพุ่มอย่างเงี้ย
แต่ว่าผมไม่เคย
เอาเราเล่นเราเล่นเราเล่นอ้าวของพุ่มเหรอฮะ
ผมชอบความเป็นส่วนตัวครับ คือเอาจริงคือเอาโรงหนังเรารู้อยู่แล้วมีหลายที่นั่ง แต่พอเข้าไปมันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเรานั่งดูอยู่บ้านเลยอะเหมือนเราแบบไม่มีใครมารบกวนเราแล้วก็คือแบบทุกอย่างเขาจัดดีมากๆเลยครับผมเลยชอบส่วนนี้ครับผม
ชอบ accommodation ของเขาครับผม
อะไรนะ
accommodation
accommodation
คือเนี่ยมีทั้งหมอนมีทั้งผ้าห่มมีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มให้กินระหว่างดูหนังอะ
ครับผม
ทุกอย่างมันพร้อมหมดเลยแล้วผมรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดีไปหมดมันดูหนังอย่างมีความสุขอย่างมี
อรรถรส
เออใช่ก็เลยรู้สึกว่า happy มากๆครับผม
พี่อ้อนครับ
ผมตอบครบกันหมดแล้วผมบอกว่าชอบ feeling แล้วกัน เดินเข้าไปก็ชอบแล้วก็บรรยากาศก็ดีแล้วก็เบาะก็ดีแล้วก็ facility ทุกอย่างก็ดีหมดเลยครับ ก็แนะนำให้มาที่นี่มากๆ
ครับ
อย่างนี้เรา เข้าโรงหนังกันบ่อยไหมคะ
บ่อย
แต่ก่อนอะบ่อยนะ เพราะว่าเรามีเวลามากกว่านี้
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว
แต่พี่ภูมิช่วงนี้ก็ยังไปอยู่
ใช่ไปอยู่
ใครว่างช่วงไหนก็แยกกันเข้า
ใช่ แต่ว่าภาพมีโรงนี้แล้วว่าเราต้องมาด้วยกันแล้วปะ
ไม่ผมอะชวนพี่ภูมิไปตลอด แต่พี่ภูมิมาบอกว่าเอ้ยไม่ว่างไม่ว่าง
เอาละ เอาละเล่นบทนี้อีกแล้วเล่นบทนี้อีกแล้ว
เล่นบทน่าสงสารอีกแล้ว
ไม่เคยน่าสงสารผมชวนพี่จริงๆแต่พี่ไม่ยอมมา
เอาอีกแล้ว
แล้วผมมาเจอพี่ไปดูหนังคนเดียว แล้วบอกว่าผมก็ถามเอ้าทำไมพี่ภูมิไม่ชวนผม
อ่ะถ้าแท้ชวนพี่มาดูหนังที่นี่พี่จะมาเดี๋ยวนะสัญญา
สัญญาจริงนะ
สัญญาครับ
ผมจะบอกว่าปกติเวลาเรามาดูหนังด้วยกันนะแล้วสมมติว่าเราต้องเติมป๊อปคอร์นใช่ไหมครับเราต้องแบบเกี่ยงกันว่าเอ้ยใครลุกก่อน แต่เนี้ยเราสามารถกดปุ่มได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่แบบบริการถึงที่
ใช่ slow popcorn please
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราฝากชวนแฟนๆมาใช้บริการ Vietjet VIP กัน
ครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาที่นี่นะครับผม Vietjet VIP Cinema นะครับผมก็คือมีทุกอย่างมีครบทั้ง Lounge มีห้องน้ำดีๆแล้วก็โรงหนังก็คือครบทุกอย่างทั้งอาหารการกินหมอนผ้าห่มทุกอย่างครบมากๆครับผมยังไงก็ฝากกันมาเยอะๆนะครับผมจะต่อให้จะได้มุมไหนของโรงอ่ะก็คือดูชัดดูแบบสวยงามแบบ
ใช่
อารมณ์ feeling ทุกอย่างคือดีมากๆเลยครับผมฝากด้วยนะครับผม Vietjet VIP Cinema นะครับ
ครับผม
มาเรื่องของ ATLAS กันบ้างช่วงนี้ ATLAS ทำอะไรคะ
ซุ่มซ้อมครับ
ซ้อมงาน
ซ้อมอะไรอ่ะ
ตีหรือเปล่า
ไม่ คือจะบอกว่าเดือนนี้จะสิ้นเดือนแล้ว แล้วก็เดือนหน้าก็มีงานทุกวันเลย
เออ
ถูกป่ะเราก็ต้องซุ่มซ้อมกันแบบหนักหน่วงครับ เพราะว่างานมันเยอะมาก
เออ
แต่มีได้อีกแต่มีได้อีก
แต่มีได้อีก
แต่มีได้อีกไง
ลองถามมาดู
มันก็ไม่ขนาดนั้นยังเข้ามาได้
แน่นมากก็เข้ามาได้อยู่
มันก็ต้องซ้อมไง
ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้ามีงานเข้ามาเดี๋ยววันซ้อมก็จะโยกไป
ใช่
อันนี้งานใกล้ๆจะถึงนี้ดีกว่า TOTY เนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเหมือนแบบทั้งลุ้นรางวัลด้วยแล้วอาจจะต้องมีโชว์ด้วยหรือเปล่า
เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย
อะไรนะ
เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวกันแล้วครับผม
นี่ spoil ได้ไหมไหนลอง spoil แบบคนละสามคำก็ได้อะ
โอเค
สำหรับ TOTY เราจะเจออะไรกับ ATLAS
สุดยอดครับ
เออ
เจ๋งเป้งครับ
รอดูจ้า
เออ
แบบใหม่นะ
เออ
ดุดันเกิน
เออ
น่ากลัวมาก
อะไร
อะไร
ดุดันมาก
เออ
ซ้ำยัง
ซ้
แต่ผมว่าผมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มางาน TOTY กันเพราะว่ามีหลาย ๆ ศิลปินที่ได้ขึ้นโชว์นะผมแล้วก็มีหลายศิลปินที่ได้ลุ้นรางวัลในครั้งนี้นะผมก็มาร่วมให้กำลังใจไปกับพวกเราได้นะครับผม
ใครไม่ว่างก็ดูผ่านไลฟ์ก็ได้
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ลุ้นไปด้วยกัน
มีหลาย ๆ ศิลปินรวมถึงศิลปินใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ได้ดูหรือเปล่าน้องๆที่เพิ่งเดบิวต์เขา
ดู
น้องวงได
ไม่พลาดอยู่แล้ว
พลาดอยู่แล้ว
น้องเจน้องรักผมเองพูดเลย
น้องรักเลยเหรอ
น้องรักเลยแต่งอนผมไม่หยุดเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไป
ใจพูดจริงเหรอ
ผมว่าอีกนิดนึงผมจะเป็นตรงนี้แหละ
ครับ
ความรู้สึกที่เราได้เห็นแบบคนแบบน้องเอาเพลงเราไปแบบไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างตอนที่แบบเฮ้ยเราเข้าไปโซเชียลแล้วเราเห็น
เป็นไงบ้าง
อ๋อผมรู้สึกว่าโอ้โหแบบทำถึงมากเลยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาแกะมาเป๊ะเลยอ่ะใช่แล้วแบบบางอย่างที่แบบเหมือนคือเขาพูดง่ายๆคือเก็บ detail เป๊ะแล้วก็รู้สึกว่า เราภูมิใจที่ผลงานของเราได้มีคนอื่นมา represent ก็เลยรู้สึกว่า น้องน้องน้องเก่งมากเลย
แล้วจริงๆไม่ใช่แค่วงเราเนาะเต้นของหลายวงเลยแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นถึงความตั้งใจของน้องเขาคือเราดูแค่ตัวผลงานออกมา เรามองเห็นเลยว่ากว่าจะมาถึงวันเนี้ยน้องเขาซ้อมหนักขนาดไหนเนี่ยครับผมใช่
ใช่ เป็นก็อยาก congrats กับวงน้อง DICE นะครับผมทุกคนเก่งมากๆก็หวังว่า อยากบอกว่า T-Pop มันก็พอเห็นอย่างนี้พอเห็นวง DICE เนี่ยเขาเอาเพลงเดบิวต์ของแต่ละวงมาเล่นด้วยกันมันก็ดูอบอุ่นมากๆ T-Pop ดูสนุกขึ้นมาทันทีก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะครับผม
ฝากแฟนๆ DICE ครับเอ็นดู ATLAS ด้วยนะครับ
ต้องฝากแฟนครับ
เราก็มีแบบวงใหม่เกิดใหม่แล้วมันก็จะมีถึงแบบพวกที่หมดสัญญาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเรามีความคิดยังไงกับการที่ว่าเราอ่ะจะได้อยู่ตรงเนี้ยไปนานๆเราจะต้องมีแบบการ เขาเรียกอะไรนะ จัดการตัวเองยังไงวงยังไงให้เราได้อยู่ไปให้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่ถ้าพวกเรายังมีความสุขอยู่ก็ทำต่อไปเลยครับผมเพราะว่านั่นคือจุดที่สำคัญที่สุด เรามีความสุขแฟนๆมีความสุขก็โอเคแล้วครับ
ใช่แล้วก็ส่วนตัวก็ แอบเสียดายสำหรับแทนบางคนที่อาจจะไม่ได้ เรียกว่าไงคืออาจจะไม่ได้ทำต่อหรืออะไรก็ตามเงี้ยเพราะว่าพวกเราเองก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ได้คุยกันอะไรเงี้ยครับก็คือรู้สึกว่าเสียดายคือก็อยากให้อยู่ด้วยกันให้ T-Pop เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าเขาจะเดินทางเส้นทางไหนก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามทุกคนนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนก็ยังมีความฝันยังมีความตั้งใจอยู่อยู่แล้ว
นี้เดี๋ยว งานเยอะก็ต้องฝากเยอะนิดนึงอันนี้เราฝากแฟนๆแล้วฝากงานตัวเองด้วยว่าจะต้องติดตามช่องทางไหนและอนาคต เมื่อไหร่ยังไงนะคะ
ครับ ก็อยากฝากก่อนก็คือที่จะถึงเนาะเรามีงานอีเวนต์เยอะมากครับก็เข้าไปดูได้ที่ ATLAS Official นะครับผมก็จะมีงานอีเวนต์ทั้งเดือนเลย แล้วก็ ล่าสุดก็คือเดี๋ยวใกล้แล้วคือเป็นงานโตตี้นะครับ ก็มาลุ้นๆไปพร้อมกับพวกเราได้นะครับผมแล้วก็สงกรานต์เรามีงาน ทั้งสงกรานต์เลย สามารถไปเที่ยวม่วนจอย
ไปโจโจกันได้
ได้กลับมาแล้ว
หลายที่เลยแล้วก็ จริงๆทั้งปีเลยเราจะมีงานเยอะมากนะครับก็เราเลยซ้อมกันเยอะมากก็เลยฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
มาดูกันเยอะๆนะครับผม
ปีนี้ได้เป็นปีที่สนุกครับผมปีสนุกครับ
เพลงหน่อยไหม
เอาฝากเพลงครับผมก็ พวกเราล่าสุดพวกเราได้ปล่อยเพลง I Got the Magic ไปนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันนะครับ ดู MV ด้วยนะครับผม MV สวยมากๆนะฮะก็สามารถดูพวกเรา ATLAS ได้ทาง ATLAS Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมก็ ครับผมมาสนุกไปกับพวกเราในปีนี้กันนะครับ
ใช่เดี๋ยวมีเพลงใหม่ไง
มีเพลงใหม่
ครับ
ในส่วนของเพลงนั้นเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวรอดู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 
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.